โครงการทุนวิจัยในชั้นเรียนส่งเสริมการสอนด้วยภาษาอังกฤษ ได้จัดขึ้นตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปัจจุบัน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคณาจารย์ด้านการสอนในชั้นเรียนด้วยภาษาอังกฤษ เพื่อศึกษาวิธีการ แนวทาง และรูปแบบในการจัดการเรียนการสอนด้วยภาษาอังกฤษอย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้น การจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษแนวใหม่ จึงต้องเน้นการพัฒนาความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษของนักศึกษา ในด้านทักษะการฟัง พูด อ่าน และเขียน ให้อยู่ในระดับที่สามารถใช้ในการสื่อสารและการทำงานตามสภาพจริง ทั้งนี้เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ ทั้งในระดับชาติและนานาชาติ ตลอดจนเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่กลุ่มประชาคมอาเซียน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับสวัสดีครับผมอาทิตย์เหลืองไพโรจน์นะครับจากภาควิชาวิศวกรรมเคมีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ คือ คอร์สนี้ที่ผมทำการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษเป็นคอร์สชื่อ Air Pollution Control in Chemical Engineering นะครับ เราก็ ทำการเรียนการสอนเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะฮะในห้องเรียนเราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็สื่อสารกันทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับเทคนิคที่ผมใช้ก็ไม่มีอะไรที่ ยุ่งยากมากก็คือพยายามจะ กระตุ้นนะครับให้นักศึกษาเนี่ย กล้าที่จะแสดงออกนะครับโดยผ่านสื่อการสอนแล้วก็การพูดและการสนทนาเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนั้นเน้นให้เขาเนี่ยมีการสืบค้นนะครับการอ่านแล้วก็การที่จะ นำเสนอทุกอย่างเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่เราเองก็ต้องมีการทำเป็นตัวอย่างให้เขาดูนะครับแล้วสักสัก สักระยะหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเริ่มปรับตัวได้นะครับสำหรับทุนวิจัยไอ้ทุน ที่ทางมหาลัยจัดสรรมาให้ก็ก็มีประโยชน์เราจะได้นำทุนส่วนนี้เนี่ยมาพัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องพวกมีเดียต่างๆที่เราจะใช้นะเรื่อง material นะครับเราก็จะสามารถจัดหาให้เด็กเพิ่มเติมได้นะครับแต่โดยส่วนตัวผมนะฮะถึงถึงมีทุนไม่มีทุนเนี่ยเราก็พยายามจะผลักดันให้นักศึกษาเนี่ยเรียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับโดยวิชานี้ไม่ใช่วิชาแกนเป็นวิชาเลือกผมก็คิดว่ามันคงจะไม่ได้หนักมากเกินไปเพราะถ้าวิชาแกนเด็กอาจจะมีความกังวลนะเนื่องจากว่าถ้าเขาตกเนี่ยก็อาจจะไม่สำเร็จรับประชาปริญญาบัตรได้นะครับก็อยากจะฝากบอกทุกคนว่าถ้าเราช่วยๆกันเนี่ยผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยมหาวิทยาลัยขอนแก่นคงจะ ก้าวสู่เป็นสากลได้ในระยะเวลาที่ไม่นานจากนี้ครับขอบคุณมากครับ
We need to know about change. Change is Community Health and Environment
Remember of what you been prepared for today uh, and try to act about your question, and I am very pleased if you
To protect human health. In table two point one.
การเรียนการสอนแบบนี้เป็น จุดเริ่มต้นจุดเล็กๆครับที่สามารถให้นักศึกษาเนี่ยแสดงออกได้โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องอายใครครับ
ค่ะก็การเรียนเนี่ยมันเรียนภาษาอังกฤษคือเหมือนเราได้กล้าแสดงออกได้ลองหัดพูดกล้าที่จะพูดมากขึ้นค่ะแล้วก็บางคำที่ไม่รู้เราก็ช่วยกันคิดว่าเอ๊ะคำนี้เป็นอะไรลองทายกันก็เหมือนการเล่นเกมไปในตัวค่ะ
อ่าผมคิดว่าการ เรียนแบบเนี้ยคือมันมันได้ใช้อยู่ตลอดเวลามัน มันจะมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นมันมันแตกต่างจากที่เราเรียนในห้องเมื่อก่อนแล้วก็ กลับบ้านไป ก็ทิ้งไว้ไม่ได้ใช้แต่นี้มันได้ใช้จริงมันมันจะ มีการพัฒนามากขึ้นครับ
ค่ะสำหรับหนูนะคะคิดว่าการเรียนภาษาอังกฤษคือ ช่วยให้เราแบบว่า ได้ใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้นค่ะเพราะปกติเราไม่ค่อยได้ใช้ถึงจะใช้ในเวลาทำงานบ้างบางครั้งแต่ว่าก็จะไม่ได้ใช้ทุกอาทิตย์แบบที่เรียนอย่างงี้ค่ะ